มันมีคน เจ็บปังตายไอ้หนูเม็ดสองเม็ดมีร่วง เร็วๆ เอ็งไปไหนกันอ่ะอุ้ย เร็วๆเร็วๆเร็วๆเลยเร็วๆเลย มันโดนพี่แล้วน่ะ นั่นไงดาวเป็นไง พี่บอกแล้วเม็ดสองเม็ดมีร่วง นี่มัน มันตายแล้วไอ้น้อง พี่เก็บของก่อน มันตายแล้วมันตายแล้วไอ้หนู ตรงไหนอ่ะ เอ้า ตายตรงไหนหนู อ๋อนี่นี่
ด้านล่างผมขอ ด้านล่างด้านล่าง
เอาไปเลยพี่ยกให้ ทั้งกล่อง
ของอยู่นี่
กินแล้วกินเห็ดแล้ว เห็ดสีเลยนะเคยกินกันไหม เอ็งได้เอา skill โดรนมาเนี่ยมาเนี่ยพี่ไม่ได้เอามาวะ เฮ้ยเราเล่นอย่างนี้หลังเราทะลุได้นะ
ผมไม่เอา
ถ้าเราเล่นกันอย่างนี้นั่นไงนั่นไงตรงตู้มีคนเร็วเร็วเร็ว ไม่มีโดรนว่าถ้ามี skill โดรนอ่ะเล่นได้แบบชิวๆอ่ะ เฮ้ยอะไรขนาดนั้น มันลอยลงไปขนาดนั้นเลยเหรอ มันยิงไม่ได้ว่ะแต่มันยิงพี่ได้มันกดไม่ได้ว่ะ กดได้แค่นี้ ระวังสวย ปืนพี่กดได้นิดเดียวเองต่ำนิดเดียว ดวง
Double kill.
พี่ยังมีจับสามว่ะโอ้โหกระสุนดีดเหมือนมาเลยว่ะ เสียดายว่ะซื้อโดรนหน่อยเร็วทุกคนซื้อโดรนหน่อย ซื้อโดรนแล้วปล่อยอ่ะจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไอ้บอใครนะไอ้บอ สีแดงๆน่ะ ที่ออนเก็บอยู่ได้พี่ได้ได้ได้ อย่าเข้า ปิดให้ได้ ปิดให้ไว มันอยู่ตรงไหนบอกพี่หน่อยเร็ว อุ้ยนั่นไงนั่นไง ชุบได้ไหมล่ะนะกด ไปช่วยเพื่อนเร็ว นั่นก็มานั่นก็มี ถ้าไม่ได้ปล่อยเลยเดี๋ยวชุบ ตรงไหนวะ
ขอบคุณนะ
ไอ้วอลเหลืองนี่ของใคร ไอ้หนู ขึ้นมาข้างบนเร็วทุกคน ได้หน้าเลย นี่ไง
Triple kill.
ไล่มันขึ้นมา ตัดตัดเตอร์
โดนล้าโอ้
ไม่เคยรัดใครครับพี่บอกไว้ตรงนี้พี่ไม่เคยรัดใคร เอาไอ้น้อง
ขอบคุณนะ
พี่ขอเหยียบหัวหน่อยเร็ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้หนูไอ้หนูเจ็บมาก อู้พี่โดนซ้ำว่ะอย่าให้มันซ้ำพี่เร็ว คนหนึ่ง อุ้ย เร็วเร็ว โอ้โห เอ้ยหนูเร็วอย่าให้พี่โอ้โหอะ อะไร สองชาร์จเม็ดเดียวไม่ตายว่ะ ต้องซ้ำเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย คนมีคน นี่ไงนี่ไง
ขอของหน่อย
นี่ไง
ขอบคุณนะ
วู้
คิวคูลดาวน์อยู่
วู้ฮู้ เกิดมาระยับกับหมอบมันไอ้หนู
พี่อย่าเพิ่งเป็นลมแดดเด้อ
ไอ้หนูกดยอมเร็ว
ขอไอซ์วอลหน่อย
แม่งเยอะจริงว่ะ
เยี่ยมเลย
เฮ้ยไอ้วอลพี่ไม่หมดโอ้
Double kill.
สวย แม่งหมดทุกอย่าง ไอ้บ้า มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
พี่เจอสไนไหม
ไม่เจอเลยไอ้หนู มันยังดาวอยู่เลยอ่ะ อุ้ยแต่มันยิงอุ้ยพี่ว่าคอมว่ะไอ้หนู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่พี่มีคนลงพี่พี่พี่
นี่อะไร อุ้ยพี่ไม่ได้อ่านแชทเลยว่ะ ไปไหนไอ้หนู เดี๋ยวพี่อ่านเด้อแชทไอ้นี่
Triple kill.
ไอ้นี่เด็กนี่ อุ้ย มาละ ทุบได้ไหม
ขอบคุณนะ
ล่วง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  เร็ว มันซ้อนกันโคตรเร็วว่ะ
โหพวกพี่ก็อยู่ไกลกันเกิน
สวย ตัวเดียว พี่กำลังมา
อุ้ยพี่ผมเจอพี่ผมเจอ
แม่งพี่ไปทันมันเลยวะ
อุ้ย
Quadra kill.
ขอบคุณนะ
เหมือนผมมาเป็นตัวถ่วงอะ
Dominating.
เฮ้ยพี่ตกใจหมดปัดโท เดี๋ยวพี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ไปตึงชิบหายเลย อยู่แล้วงานงอก งานงอกแน่นอน อุ้ย สวย
Unstoppable.
เหลือผมเหลือผม อันแน่ยังอยู่อีกตีหนึ่งไอ้น้องตีหนึ่ง เรามีนัดกัน
อุ้ยเจ็บไม่ตาย
โอ้พี่ไม่มีเหรียญแล้วว่ะเหรียญเหลือพี่สี่สี่ร้อยเอง ไปเร็ว
เออพี่ไม่ต้องชุบแล้วไม่เป็นไรพี่
นี่ไง
ระวังเนินเนินเนิน
อุ้ยทำไมมันยิงไม่โดนอ่ะ อุ้ย
มันกระโดดเข้าได้นะพี่
เดี๋ยวเย็นเถอะพี่หิวให้ อุ้ย อะไรของพี่วะ นี่นี่เนี่ยจะกระจี้ดีนัก นี่ไง มาดิ การเบิบอุ้ยสวดอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย
บนบนบน
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ทิ้งเหรียญให้กันอีกนะ แล้วปืนพี่อะไรเนี่ยปืนพี่ปืนสกาจับมาเฉยเลย แหมดีมันยิงมันไม่ยิงพี่
พี่เขามีทอก้อนไหมถ้าเขามีผมจะลงไปเอาทอก้อน
ไม่ได้ดูวะไอ้หนูพี่ไม่ได้ดูของมาเลย โดนหัวไปแปดสิบเข้าหน่อยเร็ว เนี่ย
ไปตรงนั้น
สองตัวเด้อข้างในบ้านไอ้หนู
วางประตูวาร์ปแล้ว
ดาวยังอ่ะ อุ้ย เดือดเกิน
เฮ้ยชนะ
อ้าวเพอเพอแชมป์อ่ะนี่ไงแชมป์จริงๆด้วย เฮ้ยมันวะมันอยู่นะมันอยู่นะ